นนทบุรีครับมีรับแจ้งบอกว่าภรรยาของนักร้องซึ่งเป็นนักร้องในสังกัดค่ายเพลงของคุณหม่ำจ๊กมกนะครับ ก็เป็นค่ายเพลงที่ชื่อว่าค่ายเพลงเนี่ยบั้งไฟเพลงเนี่ยนะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเธอเนี่ยถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปก่อเหตุภายในร้านเสริมสวย คือคนร้ายเนี่ยเข้าไปก่อเหตุเนี่ยชิงทรัพย์ในร้านเสริมสวยอยู่พื้นที่ถนนบางม่วงบางคูรัฐหมู่ที่ห้าตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวานนี้ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุก็เป็นอาคารชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องเช่าโดยห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยทราบชื่อเจ้าของร้านคือนางสาวนงลักษณ์อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นภรรยาของนักร้องค่ายเพลงบั้งไฟเพลที่คุณหม่ำจ๊กมกเนี่ยเป็นเจ้าของค่ายเพลงนี้อยู่ โดยเธออยู่ในอาการตื่นตระหนกเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเลยนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย คือตั้งแต่ช่วงกลางวันเนี่ยเห็นคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยวนมาที่ร้านแล้วหนึ่งรอบหลังจากนั้นก็ขับวนไปวนมาอยู่พักใหญ่ก็หายไปนะครับพอตกเย็นประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ยคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาเปิดประตูร้าน แล้วก็ถามว่าร้านเนี่ยจะปิดตอนไหนเดี๋ยวแฟนจะมาทำผม คุณนงรักเจ้าของร้านก็เลยบอกว่ารอได้ ต่อมาคนร้ายก็ทำทีโทรคุยกับแฟนสาวอยู่หลายครั้งแล้วก็ทำเป็นถามว่าจะมาหรือยังเนี่ยเขาจะปิดร้านแล้วนะครับ จนกระทั่งสักหนึ่งทุ่มทางเจ้าของร้านบอกว่ารู้สึกแปลกๆสุดท้ายเนี่ยคนร้ายเนี่ยได้ลุกขึ้นแล้วเอามีดเนี่ยจี้ตัวแล้วก็ล็อกคอจากนั้นก็ลากตัวเจ้าของร้านเข้าไปในห้องน้ำ หลังจากนั้นก็บังคับให้ถอดเสื้อผ้า คือพยายามที่จะข่มขืนเธอนะครับเธอก็พยายามที่จะหาทางเอาตัวรอด บอกว่าอย่าทำพี่เลยพี่แก่แล้วแล้วก็บอกคนร้ายบอกว่าเนี่ยเป็นประจำเดือนอยู่นะ สุดท้ายคนร้ายเนี่ยยังไม่ยอมจบนะฮะพยายามที่จะบังคับให้เธอเนี่ย คืออมอวัยวะเพศให้นะครับ ทางผู้เสียหายบอกว่าตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเธอเนี่ยเอาตัวรอดมาได้เนี่ยหนีเอาตัวรอดมาได้ด้วยคุณผู้ชมฮะนี่นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผวาเลยครับนอนไม่หลับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
มันก็แบบลุกมันก็แบบเดินมาแล้วก็บอกชักมีดออกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าอย่าร้องนะถ้าร้องถ้าร้องแทงนะเขาก็เอาแบบเอาเงินที่เขาถืออ่ะเขาก็บอกเขาก็ปาใส่หน้าพี่เขาก็บอกว่าเล่นตัวนะเอาเงินให้ไม่เอาเล่นตัวนะแล้วเขาก็ล็อกคอพี่แล้วก็ลากเข้าไปในห้องน้ำบังคับให้พี่ถอดเสื้อพี่แบบพี่ใส่เสื้อกล้ามพี่ก็เลยดึงลง แล้วเขาก็เอามือมาลูบแล้วเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาแบบเสร็จแล้วเขาบอกให้พี่ถอดกางเกงพี่พี่แบบว่าพี่ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนคาดเอวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะเขาบอกให้พี่ถอดกางเกงพี่ก็แบบพี่ก็แบบรูดรูดเลยรูดซิปกางเกงแล้วพี่ก็เอาผ้ากันเปื้อนพี่ปิดอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็แบบดึงผ้าอนามัยออกมาน้องอย่าทำอะไรพี่นะพี่มีเมนพี่มีเมนมันก็เห็นมันก็มองมันก็เห็นมันก็อึกอย่างนี้เลยมันก็บอกว่ามันก็ว่าถ้างั้นให้บังคับให้พี่ทำอนาจารให้มันมันก็อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกโอ๊ยพี่ก็แบบ โอ๊ยพี่แบบคือแบบว่าจะทำพี่นะพี่แก่แล้วพี่ก็ถอนขนตาถอนอะไรไปว่าพี่แก่แล้วพี่ไม่ใช่เด็กๆวัยรุ่นนะพี่ไม่ใช่สาวๆอย่าทำอะไรพี่พี่ไม่รู้ทำยังไงเลยอะ สุดๆพี่ยังทำใจไม่ได้เลยเมื่อคืนพี่ก็นอนไม่หลับพี่นึกถึงว่าถ้าตอนนั้นลูกพี่อยู่ด้วยอ่ะถ้ามันเข้าไปตอนที่ลูกพี่อยู่อ่ะถ้ามันทำลูกพี่อ่ะ พี่จะทำยังไงมันทำพี่พี่ไม่เสียใจนะวันเลยวันนั้นน่ะ
โอ้โหเนี่ยเหตุการณ์นี้ระทึกมากคุณผู้ชมครับก็
จนประมาณห้าโมงเย็นตอนนั้นพี่ก็อยู่ที่ที่
อุกอาจนะก่อเหตุเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับภรรยาของพี่หม่ำจกมกนะครับก็คือพี่มดเอ็นดูวงคำเหลาเนี่ยบอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็รีบนะพาคุณหม่ำเนี่ยพี่หม่ำเนี่ยมาดูที่เกิดเหตุแล้วก็เห็นว่าเนี่ยคุณนงรักเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้อยู่นะครับ แล้วก็อยู่ในอาการตกใจ ซึ่งทางพี่มดเองบอกว่าเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกแย่มากเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นห่วงลูกสาวของคุณนงรักผู้เสียหายมาก เพราะถ้าตอนนั้นเนี่ยเด็กอยู่ก็อาจจะถูกข่มขืนด้วย เพราะเด็กก็คงคิดไม่ทันว่าจะต้องเอาตัวรอดยังไงตอนนี้ก็เป็นห่วงนะว่าเดี๋ยวคนร้ายเนี่ยมันจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เพราะว่า ร้องไม่เป็นผู้เป็นคนเลยแหละ เราก็แบบ อืม รู้สึกแย่มากเลย เขาก็เล่าให้ฟังเลยมันทำกับหนูอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็ไปเดินเดินไปเห็นในห้องน้ำไง มีรอยเท้าแล้วก็มีรอย เลือดที่เขาเป็นเมนนั่นแหละ แล้วก็ขนตาเขากระเด็นเข้าไปในชักโครก มันไม่มีความปลอดภัยเลย ถึงเป็นเราเป็นลูกค้าเข้าไปอ่ะไม่รู้จะซวยแบบไหน เนาะอยู่ดีๆมันก็ ดีแต่ดีอย่างหนึ่งลูกสาวเขาเพิ่งออกมา ถ้าลูกสาวเขาไม่ออกมา ถ้าเจอกับลูกสาวเขาเนี่ย เด็กมันจะไม่มีความคิดที่จะแบบว่าไหวพริบอย่างนี้ไง แต่คิดซะว่าฟาดเคราะห์มันไปแล้วเนาะ แค่ติดคุกน่ะ มันไม่คุ้มสำหรับคนที่โดนกระทำนะ เออมันน่าจะหนักกว่านี้
นี่นะครับ วันนี้ทางพี่หม่ำจกมกก็ได้มีการเปิดใจกับทีมข่าวนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองก็ตกใจนะเพราะว่าทาง คุณนงลักษณ์เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยว่าไปแล้วก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นช่างสระผมให้กับเมียพี่หม่ำด้วยนะครับ หลังเกิดเรื่องเนี่ยต้องรีบเข้าไปดูแล้วก็บอกให้ปิดร้านไปก่อนเลยแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยร้านที่เกิดเหตุก็อยู่กับห่างจากบ้านของพี่หม่ำเนี่ยเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้น แล้วก็ข้างๆร้านที่เกิดเหตุก็เป็นร้านซักผ้าคนร้ายเนี่ยคงจะมาดูลาดเลาเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการทิ้งหลักฐานเอาไว้หลายอย่างด้วยนะครับก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวให้ได้เร็วๆนี้หลังจากนี้คงต้องมีการติดกล้องวงจรปิดให้รัดกุมมากกว่าเดิม ซึ่งตอนที่เกิดเหตุเนี่ยโชคดีที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเขายังมีสติไม่ได้ถูกคนร้ายเนี่ยทำอะไรนะครับ ก็คิดว่าอ่ะยังโชคดีที่ว่ารอดออกมาจากเหตุการณ์นี้ได้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
คือจริงๆตอนที่โทรมาเมียผมก็ตกใจนะรักมันโทรมาเสียงมันสั่นมันคือมันก็ต้องรีบออกรีบออกไปมันคืออะไร จริงๆแล้วรักเนี่ย มันเหมือนคนในบ้านเหมือนคนในครอบครัวแหละเพราะมันเป็นช่างเอ่อช่างทำผมช่างสระผมให้ให้เมีย แล้วส่วนผัวมันผัวไอ้รักเนี่ยก็เป็นเด็กในค่าย ไม่ไม่ไม่ใช่ยุ้งข้าวนะเป็นค่ายบั้งไฟเพล ออกไปเห็นมันยืนร้องไห้เราก็ตกใจแล้วรีบไปปลอบมันเมียก็รีบไปกอดมันมาพามันนั่งมันก็บอกว่ามีคนจะมาข่มขืนแล้วมาจี้ชิงทรัพย์ไปด้วย ตอนนี้ก็กำลังตามตัวมันอยู่ ตอนนี้มันยังร้องไห้อยู่เลยมันยังเหวอเหวออยู่เลย มันก็ ก็เลยโทรบอกเมียว่าบอกว่าให้ไอ้ แต่เธอจ๋าเธอบอกรักที่ว่า ไม่ต้องเปิดอย่าเพิ่งไม่ต้องเปิดร้านนะมันใจดีๆก่อน อย่าเพิ่งเปิดร้านสารมันอ่ะ สงสารมันอ่ะมันก็เหมือนน้องเหมือนนุ่งนะเหมือนคนในครอบครัวแหละ ซึ่งมันก็อยู่ด้วยกันมานานมันคงเป็นโชคชะตามันด้วยแหละ อย่างนึงมันมีสติยังคุยกับ ผู้ร้ายได้ มีสติไม่งั้นมันก็โดนข่มขืนไปแล้ว อืมมันก็เอาทรัพย์สินไป
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยตอนนี้ทางพันตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลนะครับพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้มีการสั่งการให้ทางกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งร่วมกับทางตำรวจสภ.จังหวัดนนทบุรีเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายจับนะในข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อหาอื่นๆเนี่ยต้องใส่ไปให้หมดเลยนะนี่มีการพยายามกระทำอนาจารด้วยนะครับนี่แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีการตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด นี่ภาพนี้คุณผู้ชมฮะบุคคลอันตรายนะครับที่ก่อเหตุนะครับมีข้อมูลจากทางตำรวจบอกว่าคนร้ายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่เคยไปก่อเหตุอยู่ที่วัดสิงห์ แถวแถวเขตจอมทองกรุงเทพโดยเข้าไปก่อเหตุ เอ่อเรียกว่าไปทำร้ายร่างกายนะครับบุคคลชาวบ้านเนี่ยที่แถวแถววัดสิงห์แล้วก็เคยมีคนเนี่ยเอาภาพนี้เนี่ยมาโพสต์มาโพสต์ตามล่าตัวเป็นบุคคลอันตรายนะครับ นี่ก็เขาบอกว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ล่าสุดเนี่ยมาก่อเหตุที่ร้านเสริมสวยของคุณนงรัก นี่นะครับใครเจอก็แจ้งตำรวจได้เลยนะคนนี้ ซึ่งทางตำรวจก็บอกนะครับบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่าก่อเหตุเนี่ยเรียกว่าซ้ำซ้อนหลายพื้นที่ถ้าหากประชาชนพบเห็นเนี่ยสามารถแจ้งความหรือว่าโทรแจ้งได้เลยที่ตำรวจเนี่ยสน.บางขุนเทียนหรือไม่ก็ทางตำรวจสภ.ปลายบางนนทบุรีหรือว่าสภ.บางบัวทองก็ได้นะครับ ขณะที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นแต่มาทราบภายหลัง แล้วก็ยืนยันว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่คนในละแวกพื้นที่ดังกล่าวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย ผู้สื่อข่าวก็พยายาม สอบถามไปยังทางผู้เสียหายรายแรกที่คนร้ายเคยไปก่อเหตุแถววัดสิงห์ด้วยนะครับ ก็เห็นบอกว่าเนี่ยอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวให้ได้ก่อน เบื้องต้นเขาบอกว่าเนี่ย ตำรวจเนี่ยทราบชื่อแล้วคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยมีหมายจับนะฮะ ชื่อว่านายชัยเชษฐ์สะดวกดีอายุ สามสิบสี่ ปีครับมีหมายจับในคดีร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็มีอาวุธด้วยคือมีหมายจับของโรงพักบางบัวทองฮะแล้วก็ล่าสุดนี้มาก่อเหตุที่พื้นที่ของสภ.ปลายบาง อยู่ในพื้นที่บางกรวยนนทบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นบุคคลอันตรายนะครับมีการก่อเหตุเบื้องต้นแล้วอย่างน้อยเนี่ยสามพื้นที่ ยังไม่รู้มีที่อื่นอีกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีหมายจับด้วยเนี่ยเจอที่ไหนจับได้ที่นั่นเลยนะ ติดตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ